เพราะว่าที่สุดก็ต้องตายอย่างเนี้ย เพราะโยมทำงานไปทำไปทำไปถึงเกษียณปุ๊บอ่ะแล้วยังไงอ่ะ ถามพ่อแม่ปู่ย่าเนี่ยเกษียณแล้วยังไงใช่ไหมก็อยู่บ้านไป แล้วก็คุยเรื่องอดีตแล้วทีนี้นะก็คุยเรื่องอดีตนะได้มีความสำเร็จเรื่องนั้นเรื่องนี้ ได้ไปเที่ยวที่นั่นที่นี่หรือก็ใช้ชีวิตไปเที่ยวต่างประเทศไปกินอาหารนะที่นั่นที่นี่ก็ไปตามภาษาแบบฝรั่งนะ แต่มันก็ยังไงก็รอความตายไปอยู่ดีแล้วเวลาตายแล้วจะไปยังไงอะไรยังไงเราก็ไม่ได้นั่นนะ ไม่ได้คิดจะขวนขวายหรือแสวงหาทางแก้ปัญหาที่สุดของความทุกข์เนี่ยแตกสลายการตาย ซึ่ง สัตว์ทั้งหลายเนี่ยมีความสะดุ้งกลัวหมด พอพูดถึงตายเนี่ยโอ้แหม อัปมงคลเลยอย่าพูดนะมัน หวั่นไหวขึ้นมาทันที แล้วเหมือนกับเราเอาแค่เราป่วยแล้วกันนะ ป่วยขึ้นมาก็โลกไม่สดใสแล้วเซ็งไปหมดแล้ว อยากจะหายใครจะเอาอะไรมาของกินดีๆก็กินไม่ลงทรัพย์สินเงินทองไม่เอาแล้วขอหายก่อนได้ไหมเนี่ย มันหมดอะไรไปหมดอ่ะเนาะ ยิ่งถ้า ใครป่วยหนักๆอะไรจะเห็นเข้าใจเลย เป็นม้าอาชาไนยประเภทที่สามประเภทที่สี่ ตนเองได้รับทุกข์เจียนตายเอง เริ่มรู้สึกไงอย่างนี้ ทีนี้ถ้าเราเป็นได้ก่อนนั้นมันก็ดี ได้เห็นเขาพูดเรื่องเกิดแก่เจ็บตายได้ยินได้ฟังแล้วก็ รู้สึกถึงการที่เราน่าจะมีตนส่งไปในแนวของธรรมะ เราจะรู้สึกคุณค่าในชีวิตนะก็มีรู้จักอยู่คนเหมือนกัน ร่ำรวยเป็นเศรษฐีแต่เขาบอกเขาไม่รู้ชีวิตเขาจะเอาอะไรเขามีพร้อมหมดทุกอย่าง ไม่รู้ชีวิตมันจะทำอะไรเนี่ยอยากอะไรก็ได้อะอยากได้อะไรก็ได้อะนะอยากจะมีรถมีบ้านได้หมดน่ะ แล้วยังไงอ่ะ เนี่ย มันก็ยังไม่จบอีกนะ ไม่จบ มันก็ทำให้มีความทุกข์อีกอ่ะ ทุกข์เพราะไม่รู้จะทำอะไรในชีวิต แต่พอเข้ามารู้จักพุทธวจนะเขา อ๋อเขาบอกเขาเข้าใจแล้ว ชีวิตนี้มีจุดมุ่งหมายแล้ว ในส่วนทางโลกนี้ก็ทำไป แต่เราก็ต้องมี ศรัทธามีศีลมีสุตตะมีจาคะมีปัญญานะเริ่มที่จะ แสวงหาอริยทรัพย์ นะโอ้อันนี้มันทรัพย์ทางโลกไงทรัพย์ทางธรรมยังไม่มีเลย ทรัพย์ทางธรรม ศรัทธาหิริโอตตัปปะวิริยะปัญญาในกุศลธรรมทั้งหลาย เหล่าใด ถ้าคนใดไม่มีสิ่งเหล่านี้นะชื่อว่าเป็นคนจนเข็ญใจไร้ทรัพย์ในอริยวินัย ไม่รู้จะศรัทธาใครไม่รู้จะฟังใคร แล้วก็ฟัง วาทะของรูสเวลลินคอล์นประธานาธิบดีคนนั้นคนนี้ไปนะโอ้เราก็มานั่งเรียนกันนะ นักคิดนักแต่งคนโน้นคนนี้แต่เราก็ลืมวาทะของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธะเราไม่เคยเอา คำพระศาสดามาใคร่ครวญ และพระเจ้าก็บอกอย่างว่าไอ้ศาสตร์ทั้งหลายทางโลกเนี่ย มันเป็นศาสตร์ของปุถุชนนะ มันรู้ไปแล้วมันก็พ้นแก่เจ็บตายไม่ได้การแก่เจ็บตายก็ยังมีอยู่ กับคนในโลกสัตว์ทั้งหลายอยู่ดีพระองค์ก็บอกศาสตร์ที่เป็นอริยะพระเจ้าเราเนี่ยเสนอแนะศาสตร์อันเป็นอริยะ ความรู้ที่เป็นอริยะคือรู้ว่า ไม่ตายเนี่ยทำยังไง จะไม่ต้องตายอีกต่อไปดังนั้น ชีวิตเราเริ่มเข้าใจแล้วเฮ้ย เราแก้ตายได้ด้วยเหรอ เราทุกคนต้องเดินไปสู่ความตายเอ๊ะมีคนบอกวิธีแก้ตายอ่ะ มันน่าสนใจนะ มันไม่มีศาสตร์อะไรเลยสอนเรื่องไม่ตายอ่ะแล้วการที่เราได้อะไรมาก็เป็นของตายหมดเลย พระองค์บอกอะไรเป็นบ้างเป็นของแก่เจ็บตาย บุตรภรรยาข้าทาสกรรมกรนะแพะแกะไก่สุกรช้างโคม้า ทรัพย์สินเงินทองนะได้มา ตายแตกสลายเงินได้มาก็เสื่อมไปหายไปยศได้มาก็เปลี่ยนแปลงไปหายไป ไม่มีอะไรเลยที่ได้มาแล้วถาวร มามองดูก็จริงนะ ของถาวรในโลกไม่มี ดังนั้นถ้าเราเห็นมุมนี้ปุ๊บเนี่ย แล้วเราก็เริ่มเห็นว่า ชีวิตเราถ้าจะมีความหมายจริงๆเราต้องแสวงหาสิ่งที่ถาวร พระเจ้าบอกคนเราเนี่ยมีความแก่ความเจ็บความตายมีความเศร้าหมองโดยรอบด้านเป็นธรรมดาก็ยังมัวแสวงหาสิ่งที่แก่เจ็บตายและเศร้าหมองโดยรอบด้านไปหาทำอะไร พระองค์บอกว่าต้องหาสิ่งที่ไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายไม่มีความเศร้าหมองโดยรอบด้านเป็นธรรมดานี่ดีกว่า ก็คือการแสวงหานิพพานนั่นเอง ที่ที่ไม่ตายแสวงหาอมตะเป็นการแสวงหาที่ประเสริฐ เป็นคุณค่าแก่ตัวเราเองและก็คุณค่าแก่โลกด้วย และถ้าเราแสวงหาได้แล้วเราเป็นผู้มีสรณะแล้วอย่างพระศาสดา พระองค์ก็บอกถ่ายทอดบอกสอนเอาวิธีแก้ตายนะทำยังไงเอาไปทำนะ คนคนนี้มีทุกข์ก็แก้ทุกข์ได้คนคนนี้มีทุกข์แก้ทุกข์ได้พระเจ้าสอนการแก้ทุกข์ ทุกข์เล็กๆน้อยๆไปเรื่อยๆจนกระทั่งทุกข์ที่สุดคือตาย ไม่ตายทำยังไงอ่ะเนี่ย ตรงนี้แหละพระองค์จึงบอกว่าการรู้อริยสัจสี่เนี่ยเป็นความจำเป็นเร่งด่วนอันดับแรกของชีวิตเลย ที่ควรจะรู้ เรื่องทุกข์เรื่องเหตุให้เกิดทุกข์ความดับทุกข์และข้อปฏิบัติให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ ถ้าเรารู้ตรงนี้นะทุกข์เล็กๆน้อยๆเนี่ยจบหมดไปแบบง่ายๆไม่มีอะไร มันเป็นความรู้เพื่อการถ่ายถอนอุปทานความยึดมั่นถือมั่น ในของของเราในตัวเราในทุกสิ่งทุกอย่างในโลก ยิ่งโยมถอนความยึดมั่นถือมั่นได้มากเท่าไหร่ นะความทุกข์ก็จะลดลงไปมากเท่านั้น เวลามีความทุกข์ดูสิเพราะอะไร ปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นนั่นก็เป็นทุกข์พลัดพรากจากสิ่งที่พอใจก็เป็นทุกข์อีก พระเจ้าบอกการไม่ได้ไปด้วยกันไม่ได้มาด้วยกัน ไม่ได้อยู่ร่วมกันกับคนที่เราพอใจก็เป็นทุกข์อีก หรือการต้องมาด้วยกันต้องไปด้วยกันต้องอยู่ด้วยกันกับคนที่เราไม่พอใจทุกข์อีก นะใช่ไหม เนี่ยพระเจ้าบรรยายนะโอ้โหแต่ละอย่าง แหมเหมือนรู้ซึ้งจิตใจคนนะหมดเลยนะ ความทุกข์มันเป็นอย่างนี้ พระองค์อธิบายความทุกข์โดยอเนกปริยาย นะนี่แหละทุกข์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 มีความทุกข์ทั้งนั้นเลย แล้วก็สอนวิธีแก้ ดังนั้นศาสตร์อันเป็นอริยะอย่างเนี้ย ในความเป็นอริยะหมายถึงการที่เรารู้วิธีแก้ปัญหาความทุกข์ได้ทุกขสัจ รู้จักมัน รู้จักเหตุเกิดมันรู้จักความดับมันรู้จักวิธีดับ เรารอบรู้เรื่องนี้ เราเป็นอริยะ พระศาสดาบอกว่านั่นแหละคือความรู้ของผู้เป็นอริยะและนี่คือคุณค่าที่สุดของความเป็นมนุษย์ละ คุณได้เกิดมาเนี่ย ไม่เสียชาติเกิดละ เพราะความเป็นมนุษย์และเทวดาเนี่ยมีปัญญาที่จะรู้ตรงนี้ได้แต่ถ้าไม่ใช้โอกาสในการที่จะมารู้ตรงนี้ สูญค่า ตายเปล่าเพราะมนุษย์ตายแล้วเกือบทั้งหมดมากกว่า 99.9999% จะไปสู่นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยต่อแล้วก็อยู่อีกยาวเลย กว่าจะได้มาเกิดเป็นมนุษย์อีกทีก็นู่นพระเจ้าองค์ต่อไปเกิด อีกไม่รู้กี่กัปนี่คือสิ่งที่ศาสดาเราเป็นผู้รู้ผู้เห็นด้วยตนเอง ไม่ได้ฟังมาจากใครไม่ได้จำใครมาพูดนะรู้ด้วย การที่ท่านฝึกฝนตนเองเป็นอย่างดีนะจุตูปปาตญาณนะในสัพพัญญุตาญาณของพระองค์นะ พระเจ้า เดินจงกรมนั่งสมาธิตั้งแต่หลังฉันจนกระทั่งสิ้นยามแรกแห่งราตรีนะ ยามสองนอนประมาณ4 ชั่วโมง ยามสามตื่นตีสองตื่นใหม่ละเดินจงกรมนั่งสมาธิมาโชว์ทั้งเช้า ก็ต้องได้อะไรบ้างนะ ใช่ไหม ทำอย่างนี้ตลอดโอ้นานมาก พระองค์บอกพระองค์สอนอย่างไรพระองค์ทำอย่างนั้นพูดอย่างไรทำอย่างนั้นทำอย่างไรพูดอย่างนั้นเป็นธรรมวาทีภูตวาทีนี่คือความสามารถของพระศาสดาเราคุณลักษณะของพระศาสดาเราเป็นอย่างนี้ดังนั้นพระองค์จึงแนะนำพร่ำสอนในเรื่องของธรรมะ ที่เป็นโลกุตระว่าเฉพาะด้วยเรื่องสุญญตา พระศาสดาสอนเรื่องนี้อย่างเดียว ดังนั้นคำสอนทั้งหมดเนี่ยจะเป็นไปพร้อมเพื่อนิพพานไม่มากก็น้อย แม้แต่จาคะเนี่ยเราให้ทานเนี่ย จะวางจิตยังไงถึงจะก้าวสู่ความเป็นอริยะก็คือต้องละความตระหนี่ อันเป็นมลทินในจิต ถ้าวางจิตแบบอื่นเนี่ยพระเจ้าบอกไม่ได้ จะได้แค่ผลใหญ่ แต่จะไม่มีอานิสงส์ใหญ่คือไม่ได้ความเป็นอริยบุคคล วางจิตยังไงได้แค่ ผลใหญ่ ก็คือหวังผลในทานมีจิตผูกพันในผลมุ่งการสั่งสมคิดว่าเราตายไปจากได้สวยผลทานนี้ หรือคิดว่าให้ทานเป็นการดีหรือทำตามประเพณีปู่ย่าตายายหรือเพื่อความปลื้มใจปิติใจสมนัตใจ สิ่งเหล่านี้ได้แค่ผลใหญ่ไม่มีอานิสงส์ใหญ่ เราก็จะเริ่มรู้ไงว่าเวลาเรามีการให้เนี่ยเราควรจะวางจิตยังไง เพราะว่าการให้นี่เกิดอยู่ตลอดเวลาในชีวิตนะ โยมมีการให้เนี่ยมากน้อยเนี่ยในชีวิตเนี่ยเรื่อยๆแม้แต่การให้อภัยก็ให้การให้ทานชีวิตแค่เราไม่ฆ่าสัตว์ เราให้ทานทรัพย์อย่างไม่มีประมาณคือการเราไม่ลักทรัพย์ ตัวศีลห้าเป็นมหาทานชั้นเลิศเป็นอภัยทานอเวรทานอภัยประชาทาน เนี่ยมุมการให้ทานมีเยอะมากเลย ดังนั้นเราเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเรื่องของทานเนี่ยอยู่ตลอด